ผ่านมาก็นึกว่าตัวเองไม่ได้แย่ เอางี้ ไม่ได้คิดว่าตัวเองแย่อะไร ทีเนี้ยพอบริษัทอะลงทุนที่อเมริกาเขาก็มีการหาคนแบบไปเข้าไปประชุม พอประชุมครั้งแรก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ <laughs> ฟังไม่ออกเลย <laughs> อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยว่าพูดอะไรอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยต้องพยายามละ รูปแบบการสอนของเราที่สอนคนไทยพูดภาษาอังกฤษอะค่ะ เราจะไม่ได้เน้นการพูด เราจะเน้น grammar แต่ว่ามันเอาไปสื่อสารไม่ได้ บทสนทนาไม่เป็นบทสนทนาแม้ว่าเราจะเก่ง grammar เราอะไม่รู้ว่าเราอะจะต้อง stress สำคัญ หรือว่า intonation อะสำคัญ หรือว่าการเชื่อมอะสำคัญ คือตอนแรกพี่อ่านอันครั้งแรกอะที่พี่มาอ่านเลย แล้วพี่ก็รู้สึกว่าทำไมครูให้อ่านอะไรง่ายอย่างเงี้ย แต่พอครูคอมเมนต์มา รู้สึกเลยว่าเราเข้าใจผิดหมดเลย มันมีอะไรซ่อนอยู่ในบทเรียนนั้น อันนี้เรียกว่าเป็นพลิกอะพลิกเลยว่าพอเข้ามาเรียน lesson เนี้ยเรียน Magic Ears เนี้ยแล้วบทแรกเนี่ยก็ทำให้รู้แล้วว่าอ๋อคอร์สเนี้ยเขาดีไซน์มาเพื่ออะไร เขาดีไซน์มาเพื่อให้เราอะออกเสียงได้ถูก แต่ว่าชื่อคอร์สทำไมชื่อ Magic Ears แต่ว่าให้มาทำแบบนี้ เพราะว่าเราพอเราพูดถูกออกเสียงถูกอะค่ะ หูเราก็จะเปิดด้วย เราก็จะ get ด้วยว่ามันคืออะไร ก็เลยเข้าใจอันนี้ เขาดีไซน์มาแต่ละเรื่องเนี่ย เขามีอะไรซ่อนอยู่ว่าให้เราฝึกอะไรในเวลานั้น ตอบโจทย์ที่อยากจะฝึกการพูด แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ พอมีบทพูดมาให้อ่ะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็พูดแล้วครูก็คอมเมนต์มา มันก็จะรู้ละว่า อ๋อ อันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราพูดได้แล้วอ่ะ มันก็เหมือนฟังดีขึ้น วันก่อนอ่ะ ที่ครูพลอยแนะนำคำว่า build อ่ะ ที่พี่พูดว่า build มาตลอดอ่ะ มันมีโปรแกรมของไบเดนอ่ะ ชื่อ Build Back Better Plan อ่ะ Build Back อ๋อ แล้วพี่ก็มันสะกดว่า Build Back นี่หว่า แล้วทำไมเขาไม่อ่านว่า Build Back แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ จนครูพลอยมาพูดว่า build build พี่ก็เลยอ๋อ คือเดิมไม่สนเลย สนแต่แกรมมาอะไรพวกนี้ หลังจากที่ไปประชุมที่ไอซูมกับอเมริกาเนี่ย ตอนนี้เข้าใจแล้ว get มากๆ แล้วว่า อ๋อทำไมเราฟังไม่ออก เพราะว่ามันมีโทนอะไรเรียก tonation มันมีคำเชื่อม พี่รู้ว่าพอหน้างานที่มันต้องไปคุยกัน native จริง ๆ อ่ะ มันต้องใช้พูดถูกแล้วก็ฟังถูกจริง ๆ อย่างตอนนี้ไปฟังไอ้ข่าวอเมริกาเนี่ย สนุกมาก ครูพลอยก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นแบบมีคนบอกแหละมันดีจริงๆ เพราะว่าเอาจริงๆ พี่ก็พยายามเข้าไปดูคลิปเองนะเขาแปลมาพี่ก็ไม่เข้าใจไงมันไม่ get เท่าคนไทยมาบอก เวลาเราอัดคลิปส่งแล้วเนี่ย คือมันมีคนมาบอกว่า อันเนี้ยไม่ถูกนะ หรืออันเนี้ยหรือเสนอแนะว่าอันนี้อันนู้นให้ฝึกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้คือข้อดีของคอร์ส Magic Ears นะคะ พูดถึง Magic Ingredients บ้างอันนี้ก็ดี คือนอกเหนือจากสอนคำแล้วอะก็ยังมีการสอนการออกเสียงด้วยในเนื้อหานะคะ รู้สึกว่าทุกคอร์สของครูอะจะมีเรื่องของการออกเสียงประกอบอยู่ทั้งเกือบทั้งหมดอะแทบทั้งหมดอะ ภาษาอังกฤษก็เป็นทักษะทำซ้ำๆไปเรื่อยๆโดยไม่คาดหวังนะความคิดพี่นะ แต่ต้องทำทุกวันทำสม่ำเสมอ แล้วก็มีวินัย แล้ววันหนึ่งมันจะเกิดแบบ Magic Ears พี่ชอบชื่อคอร์สนี้นะว่าMagic Ears มันเกิดจริงๆอ่ะวันหนึ่งแบบเฮ้ยทำไมอยู่ๆฟังได้มันงงมากอ่ะ ชื่อคอร์สนี้แบบถูกตรงใช่